สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มินก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจะมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือเซรั่มหน้าเด็กนั่นเองนะคะ จาก Fidela นะคะ ก็แพคเกจจิ้งเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หนึ่งขวดนะคะ ยี่สิบเจ็ดมิลนะคะ โดยเจ้านี้นะคะ ไม่ผสมแอลกอฮอล์ พาราเบน สารกันเสียเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเกรดพรีเมียมนะคะ ซึ่งนำเข้าจาก สาม ประเทศหลักๆนะคะ นั่นก็คือสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็เกาหลีด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ทาไปแล้ว ซึมเข้าผิวเลยนะคะ โดยการทาหนึ่งรอบเนี่ยนะคะ เราใช้แค่ ห้า จุดเล็กๆตามหน้านะคะ ทาทั้งหมดเช้าเย็นนะคะ โดยภายใน สามสิบ นาทีแรกนะคะ จะช่วยริ้วรอยตื้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มนะคะ ตีนกาอะไรเงี้ย ช่วยได้เลยนะคะ และยังช่วยเติมออกซิเจนเข้าผิวนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ ให้กระชับนะคะ ให้หน้าเราดูเนี่ยเด็กแล้วก็เต่งตึงนะคะ ดูเด้งๆด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปซื้อไปตามหากันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ